สวัสดีค่ะป้าเดือนมาถ่ายวิดีโออยู่บ้านป้าเดือนเนาะค่ะเนาะมันเป็นวัดเขาเอิ้นวัดศรีมงคล ป้าเดือนสิมาสรงน้ำกระดูก พี่น้องสาวป้าเดือนกับ ญาติพี่น้องป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ เอาเข้ามาเพ้นพระแล้วบัดที่นี่ก็สิมาสรงน้ำกระดูก อันนี้โบสถ์เด้อค่ะดู ให้เบิ่งโบสถ์ ชื่อวัดอัน ศรีมงคลวัดใหม่ศรีมงคล ป้าเดือนให้เบิ่งโบสถ์บ้าน นี่ประตูซุ้มโบสถ์เบิ่งนกน้อย ดีดี คุณพระเพิ่นกำลังมา บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดแล้วแล้วเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นเนาะค่ะเนาะจอง อันนี้ต้นหยังน้อนี่เนาะคือเป็นหนามเลยเนาะ โดนเราป้าเดือนบ่ได้มา ตั้งแต่ตอนนั้นก็มาเผาอัน เผาพ่อป้าเดือน ประตูโบสถ์ นี่วัดคุ้มน้อยเนาะค่ะเนาะหม้อง พระเขาเจ้าอยู่ ฮะ มาแล้วเหรอนิมนต์องค์เดียวนะ องค์เดียวใช่ไหมของเราอ่ะ ฮะ ไปนิมนต์ไว้เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปแป๊บนึง อันนี้หมองอันแม่หมองที่ว่าป้าเดือนเคยมาเผาพอป้าเดือนพูนสระน้ำวัดเนาะค่ะเนาะ ทางผล ลูกมาเอิ้นแล้วป้าเดือนสิได้ไปอัน นิมนต์พระเพิ่นองค์หนึ่งมาเฮ็ดอันสงกระดูกน้ำมัน อันนี้วัดเวลาอันคนตายมาเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหม่องนั่งให้อันพวกกัน อันนั้นเนาะ เทศให้พระเทศแล้วการ ชาวบ้านก็มานั่งนำ ไว้ถ้าเผาขึ้นเมรุอันนี้เมรุเนาะค่ะเนาะไปทางพุ่นมันทางทงหน้าเนาะค่ะเนาะ พูนไปทางหนทางทงหน้า อันนี้เมรุ ป้าเดือนสิไปอัน สงกระดูกก่อนเด้อเด้อ บัดนี้เพิ่นมาเอิ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กันเด้อค่ะเด้ออยู่หลอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บจะได้ความไข้จะมี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ เดือนสิเบิ่งป้าเดือนมา <laughs> ฮ้อนเหี่ยย่อยปอกๆอยู่นี่ พุ่นเขาเจ้าหลายๆ ป้าเดือนสิไปอันนั่นก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้พญานาคเพิ่นให้อัน เพิ่นบ่ได้ปล่อยอันน้ำ อันนี้พญานาคเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งพญานาค ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณค่ะ เบิ่งหมากไฟเพิ่นดกดก หมากไฟพระ ดกคักดกแน่ เบิ่งหมากไฟ ป้าเดือนสิให้เบิ่ง ย่อยยำยางอยู่ แต่ว่าบ่ทันสุก หมากไฟอยู่วัดเด้นี่ค่ะ เขาเจ้ามาหลายๆ ป้าเดือนสิไปโฮมเขาเจ้าก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาส่ำนี้ก่อน หวัดดีค่ะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน ป้าเดือนสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ